โปรโมชั่นพิเศษวันแม่นะคะ โปรคุณแม่หน้าเด็กค่ะ วันนี้นะคะคุณนุชจะมามอบของขวัญพิเศษให้กับคุณแม่ทุกท่าน แล้วก็นำไปให้คุณแม่ได้ด้วยนะคะ ในฐานะที่เราก็เป็นคุณแม่นะคะ แล้วเราก็อยากที่จะหน้าเด็กอยู่ตลอดกาลหน้าเด็กคืออะไร หน้ากระชับไม่ต้องไปทำโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์หรือศัลยกรรม สามารถเติม antioxidant วิตามินที่ได้สดๆจากแพลงก์ตอนอย่างต่อเนื่องได้นะคะ อันนี้นะคะคุณนุชจะมาเผยเคล็ดลับคุณแม่หน้าเด็ก วันนี้เราจะมาใช้ยังไงเดี๋ยวจะมาแนะนำกันนะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่จะทำให้คุณแม่หน้าเด็กมันต้องผ่านการล้างหน้าที่ดีมากๆ แล้วก็ไม่มีสารเคมีทำให้หน้าเราได้สารต้านอนุมูลอิสระตั้งแต่ขั้นเริ่มต้นการล้างเลย อันนี้จะบำรุงไปด้วยเบต้าแคโรทีนเข้มข้น เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของเราที่บ่มตัวเป็นวิตามินขนาดนี้ เพราะว่าเบต้าแคโรทีนสูงมากกว่าแครอท100 เท่าเลย ยิ่งล้างเนี่ยหน้ามันยิ่งนุ่มมากๆนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสำคัญตัวหนึ่งที่จะเป็นตัวทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยล้างเอาทำความ เอาสกปรกออกมาให้หมดเกลี้ยง แล้วก็ฟื้นสภาพเซลล์ผิวไปได้ด้วยนะคะ แต่คุณนุชก็ก่อนที่จะไปต่อนะคะ คุณนุชขอ ขั้นตอนอีกนิดนึงที่บางคนอาจจะงงและสับสนว่าแล้วทำไมเราไม่ลงตัวนี้ด้วยล่ะ เพราะจริงๆทุกคนส่วนใหญ่จะมีที่บ้านอย่าลืมเขย่าเห็นไหมคะ คุณนุชเขย่าไปด้วย ตัวนี้เป็น signature ตัวพระเอกของเราตัวหนึ่งเหมือนกัน ก็คือตัวนี้เป็น astaxanthin เข้มข้นค่ะ ต้านอนุมูลอิสระมากกว่าวิตามินซีพันเท่านะคะ แต่ไม่ใช่เป็นกรดเหมือนวิตามินซี ยิ่งล้างหน้ายิ่งแข็งแรงเหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย และแพ้แสงแดดมลภาวะทุกอย่างทุกวันนี้จะมีทั้งฝุ่นละออง PM 2.5 เขม่าวควันรถต่างๆ โดยเฉพาะ หน้าที่ผ่านการเลเซอร์ แล้วก็มีเคมีหรือผิวที่แห้ง เริ่มมีอายุฮอร์โมน หมดไปแล้ว เริ่มมีอายุมากขึ้น ตัวนี้จะเป็นตัวเสริมเข้ามาในการล้างและบำรุงล้ำลึกมากยิ่งขึ้นในขั้นตอนการล้างค่ะ วันนี้คุณนุชจะมา แนะนำตัวการล้างที่เป็นทุกคนต้องมีก่อนนะคะ เมื่อล้างจบแล้วต่อด้วยตัวสีส้ม แต่ในชุดวันแม่ตัวสีส้มไม่มี ดังนี้เราจะใช้ตัวนี้ก่อนให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะ Cleansing Milk ที่อุดมไปด้วยเบต้าแคโรทีนนะคะ เมื่อกลับบ้านมาเราจะกดประมาณ 4-5 ปั๊มนะคะ ขึ้นอยู่กับผิวหน้าของเรานะคะ ที่เราแต่งหน้ามากน้อยแค่ไหน แต่คุณนุชชอบใช้เยอะ แถมอีกหนึ่งปั๊ม เพราะว่ายิ่งใช้หน้ายิ่งนุ่มค่ะ ตัวนี้เกลี่ยให้ทั่วหน้านะคะ ทั้งหน้าผาก ทั้งบริเวณแก้มทุกจุดเลยค่ะ เกลี่ยเล็กๆได้เลยค่ะ และที่สำคัญคือเปลือกตาได้หมดเลย ที่เราล้าง ที่เรา ปัดทั้งมาสคาร่านะคะ แล้วก็ อายไลเนอร์ใช้ได้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็วน cleansing milk ให้ทั่ว คุณนุชชอบใช้มาก เพราะว่าทุกครั้งที่ล้างเรามั่นใจได้เลยว่านำสิ่งสกปรกออกมาแถมบำรุงลงไปทุกครั้งหน้าถึงได้นุ่มได้จริงๆ แล้วก็ เซลล์ผิวก็จะละเอียด ทุกครั้งที่ล้างนะคะ สัมผัสได้เลย หลังจากล้างทันที สิวเซียนด้วยนะคะ เมื่อหน้าละเอียดแล้ว สิวเซียนก็จะไม่มีค่ะ วนเป็นตัวก้นหอยเล็กๆเบาๆนะคะ รอบตาได้หมดค่ะ เมื่อวนจนทั่วแล้วนะคะ อย่าลืมใต้คางเล็กน้อยนะคะ บริเวณสันที่เราทาแป้งทารองพื้นเนี่ย บางคนใช้รองพื้นก็จะลงไปที่คอด้วยนะคะ ถ้าล้างที่คอได้ก็ดีนะคะ เสร็จแล้วคุณนุชก็จะใช้สำลีชุบน้ำค่ะ หรือล้างออกได้เลย ทำความสะอาดได้หมดจดมากๆค่ะ เราจะเช็ดที่ตาก่อนเลยนะคะ เบาๆ เช็ดไปทีเดียวที่หางตากับสำลีอีกด้านหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะ รอบเดียวออกมาหมดเลย เสร็จแล้วที่เหลือนะคะ ใช้สำลีอันใหม่ค่ะ เมื่อเช็ดเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใช้ สบู่นะคะ วันนี้คุณนุชนำก้อนใหญ่หรือจะก้อนเล็กก็ได้นะคะ ในชุดจะเป็นก้อนเล็ก ก็ล้างออกด้วยสบู่ สบู่ของเราคนจะกลัวสบู่นะคะ สบู่ของเราเป็น super antioxidant และมีกรดอะมิโน ซ่อมสร้างเซลล์ผิว แล้วก็ เป็นน้ำมันมะกอกอย่างดี ให้มีการบ่มตัวของวิตามิน เราถึงชื่อว่า Hard Vitamin นะคะ เป็นวิตามินอัดแข็ง ไม่ได้เป็น แท่งกลีเซอรีนทำให้หน้าแห้งนะคะ การใช้โฟมต่างๆ ก็ทำให้เกิดสารตกค้าง แต่สบู่นี้ก็บ่มตัวด้วยวิตามิน เป็นเสน่ห์อีกตัวหนึ่งของเราด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปก็คุณนุชก็จะลง Optimizer ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่ทำให้ผิวละเอียดมากๆ แล้วก็หน้านุ่มด้วย เพราะผิวเด็กคือความละเอียดและทำความสะอาดหน้าได้อีกหนึ่งรอบ ถ้าใครต้องการ หน้าที่สะอาดมากยิ่งขึ้น ก็จะใช้สำลีได้ แต่คุณนุชชอบเป็นเหมือนน้ำตบได้เลยค่ะ ใส่ที่อุ้งมือนะคะ ใช้ได้ทั้งเช้า และเย็นทำให้ผิวชุ่มชื้นขึ้น และเป็นการเตรียมผิวเพื่อรับขั้นตอนบำรุงต่อไปให้ล้ำลึกยิ่งขึ้นค่ะ ทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง คุณนุชก็จะมาใช้ ตัวที่เป็น signature ของเราเลยค่ะ ตัวนี้คือคุณแม่หน้าเด็กตลอดกาลค่ะ เป็นเซรั่มที่อุดมไปด้วย astaxanthin เบต้าแคโรทีน กรดอะมิโนที่จำเป็นคอลลาเจน แล้วยังมีสารสกัดนานาพันธุ์ของพืชชนิดจิ๋วๆที่เป็นแพลงก์ตอนนะคะ มารวมตัวกันที่มีคุณภาพสูงสุด ทำให้ผิวกระชับ รูปหน้าเรียว โดยที่ไม่ต้องไปพึ่งศัลยกรรม เปลือกตาได้หมดเลย ใช้ลดริ้วรอยและกระชับผิวหน้า แบบตลอดกาลใช้ได้ทุกวันได้ทั้งเช้าและกลางวัน แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าใครที่ผิวผสมผิวมันหน้าร้อนจัดๆ อาจจะใช้แค่ Optimizer ตอนเช้า ตัวนี้จะใช้กลางคืนก่อนนอนอย่างเดียวได้ค่ะ อย่าลืมเขย่านิดนึงนะคะ กดมาประมาณ 2-3 ปั๊มค่ะ คุณนุชจะให้เห็นเนื้อของ สีของผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นวิตามินเข้มข้นเลยค่ะ ที่เราหาไม่ได้ทั่วๆไปนะคะ ทาให้ทั่วค่ะ เปลือกตาได้ด้วยค่ะ แค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้ผิวหน้าที่หน้าเด็กสมวัย ไม่ต้องไปทำศัลยกรรม และไม่มีผลข้างเคียงใดๆ ตลอดกาลเมื่อเราใช้ผลิตภัณฑ์เติมอาหารผิวให้กับเซลล์ผิวหน้าเราทุกวันทั้งเช้าและก่อนนอนค่ะ